ก่อยเม็ดนึง
ไม่ชิงกูก็งัดออกมาให้มา
เดี๋ยวเฮ้ยเนี่ย เหี้ย
กูกระโดดลงมาแล้วนะเรียบร้อย
แล้วคือใครเอามันมา
เรียบ
แข่งโดน
เรียบร้อย เอนโซพาพิก
โอ้ย
โซพาพิกกูบอกแล้ว
Chill. Ooh, ooh. Only way to sign this, get it. Ooh. Hopping out the rave and get it. Smashing on your bitches, get it. Ooh. Run the check with no limit. Chill. Popping on X.
เช็ค Discord เช็ค Discord โอเค ปิดไมค์แล้ว โอเค ปิดไมค์แล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ ตี้ผมนะจะกลับมาเล่นรวมตัวกัน ไม่ชัวร์ว่าจะมาครบ 5 หรือเปล่า ถ้ามา 3 ก็กด 3 แต่ถ้ามา 5 ก็จะกด 5 นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าพวกมันจะมาครบกันหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ผมมีแผนเตรียมไว้นะครับ เพราะว่า RV นะครับ อัพ patch มาใหม่นะครับ nerf รู้สึกว่ามันจะมี nerf โดนลิเลียนาโดนดีแลกด้วยนะฮะ แต่ว่ามีตัว buff มาที่น่าสนใจคือเตลเซียนนะมีเตลเซียนนะ ซึ่งเราจะให้เพื่อนของเราเนี่ยเล่นเตลเซียนแล้วผมเนี่ยจะกดเอนโซ roam บอกเลยว่าเป็นตัว combo ที่สุดยอดมาก โดยปกติแล้วคนจะเล่นแก๊กกับอะไรนะเตลเซียนใช่ไหม combo กัน ไม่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 ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น ที่นี่เราจะเล่นเอนโซ roam
เปลี่ยนครูใหม่ กูว่ามันได้ครูใหม่มึงมาเลยเพื่อนมึงเล่นป่าตอนไหน
<laughs>
เหี้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไหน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 ลมตัวไหน
ฮะ
ลมตัวไหน
เล่นเตลเซียนนะ
เอออยากเห็นว่ะ
นี่
เนี่ย
ตัวดึงตัวดึงตัวดึง
เออมันมีคนเล่นเซตได้มาเมื่อกี้เลยที่เป็นเหี้ยจริง
แค่แค่กูยืนเลนกูก็เหนื่อยแล้วเพื่อน
โอ้
ตัวดึงครับเพื่อนๆ
ไม่สัตว์โอ้ยเหี้ยแท้ยากสัตว์
มาครับเพื่อนๆ
ดึงออกแพ้กูอีกไอ้เหี้ย
เยี่ยสภาพ
ไม่ได้คอมโบเหี้ยเลยแม้
โอ้โหแล้วกูเจอฟอร์
ขัดแย้งมากกว่า
ว่า
เรน
ไอ้เหี้ย
เยี่ยไม่มีความคอมโบคอมจอย
<laughs>
นี่ไงมึงเจอแล้วไอ้เหี้ยไทยก้าวรอเลย
นี่อ่ะตัว roam สุดโหดมึงเดี๋ยวมึงดูมึงดู
หนึ่งเนตหนึ่งเนตหนึ่งเนตแล้ว
แล้วต้องอี
เดี๋ยวนี้โซ่มาครับ
แล้วได้อีกคนเดียว
อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
passive แตก
เดี๋ยวติดแล้ว
passive แตกใน29 วินาที
บอกเลยว่าเอนโซ
อุ้ย
roam นี่ทำให้อายะเสีย
ที่ตีสามทีมันตีตายยังวะ
passive นะครับ
มันตีเป็นเวทนี่ว่าจับ
ใช่ใช่มันตีเป็นเวทมันตีเป็น่เวทแล้ว
ใช อาโพอาจจะเฟี้ยวอยู่ มาดู
ไม่เฟียวอโพมึงต้อง skill ก่อนตีส
อ๋อเหรอ
เวนอะที่เฟียวสุดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ส
แล้วมันต้องตีสามทีถึง
เวตีเลย
จะ
ได้มันต้องตีสามทีแต่มัน
แดงได้นะเว้ยฟิล์ม
ได้ฟาดตีอากาศได้
ถ้าเดี๋ยวเอง
เออตีอากาศได้สแต็กอากาศได้
อย่าให้คลิปเห็นนะอย่าให้คลิปเห็นนะ
ลองตี
เดี๋ยวไม่ทัน จะขอบับแดง โอเคไม่ทันละ
สวยสวยสวยอยู่
ไอ้
เฮ้ย
แต่เส้น
ที่นี่ตายดิ
passive ไปแล้ว
นี่งัดกลับมากระตุกให้หนึ่งทีสวยครับ ตี ไม่มีบับแดงสโล
เฮ้ย โดน
เรื่อง
เฮ้ยกูโซ่ไม่โดน
มาบน
อ้าวไอ้เหี้ยบิวดู
น้องบน
จริงเนี่ย
solo queue นอก map
มันตึงไหมมันตึงแล้วพอเลยละ
เออ ไม่ตึงหรอก กูเล่นตัวแพ้เฉย
โอ้ยเหี้ยปีไม่
จะ
กู
ได้เลย
เนี่ย
มาเล่นได้เพื่อนบอกได้เพื่อน
น่ากลัว
ตัวลมที่โหดที่สุดในยุคมาแล้วครับเกี่ยวโซ่ไปครับจังหวะนี้เสียพาสสี่มารีบตีด่วนๆ จังหวะนี้เอนโซไหล
เฮ้ยขอหนึ่งยิงฟิล์ม
กูแทงให้แทงทำไมวะเปิด map
หนึ่งเยี่ยมแต่ไม่
เจ็บกูว่าเอลสูงหมด
คีบเล็กแล้วมังกรต่อเพื่อน 2-1ตั้งแต่ยังมังกรยังไม่ขึ้น
ไอ้ เฮ้ยอายาสปอยเกิลอยู่นี่เฮ้ย
เดี๋ยวค่อย มังกรก่อน ขอซี่กันแป๊บนึง โอเคคีบกลางหวานแล้วกู
สวยคิวมา
เพิ่งรองเท้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการ speed แต่ว่าเรายังไม่ขึ้นรองเท้าเต็ม
ต้องมาขอตะแคงนะ
จังหวะนี้เกี่ยวยูเอมาแล้วโอ้โห
เรียบร้อยเลย ตก
โอ้ยโอ้โหโซหลุดก่อนเสียดาย
ไอ้เหี้ยมันยืดทันไหม
โซไม่หลุดนี่กูฟิหลุดเลยอะ
รองเท้าดักรองเท้าไอ้จอดไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยูเอดีไปแล้วยูเอดีไปแล้ว
มันเจ็บพยายามมันเจ็บมันโดนกูถูกเม็ดเลย
จังหวะนี้โดนครับจังหวะนี้บับ เฮ้ยมึงกัดระยะแกว่งกูดีเพื่อน
มันอยู่นี่สองน้องมันอยู่นี่สองมันอยู่นี่สอง
โอ้ คือตีธรรมดาทีเดียวได้
สวยไอ้เหี้ยบิวรัดมาได้ยังไงวะเนี่ย
ฮึบจังหวะนี้งัดมา <laughs> ไอ้ฟิล์ม
ตายน้องตาย
แค่ด่า
มีปาร์ตี้ป่ะไม่รู้นะ
ไม่มี
แทงให้หนึ่งทีอะหมดแล้วหมดมุกแล้วไอ้กูจะตายแล้ววะ
กูหมดฟิล์มกูหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็หมดละ
ไม่เมื่อกี้กูก็ไม่รู้มีพาร์ตี้ป่ะกูรอเหี้ยฟิล์มเมื่อกี้กูรอเหี้ยฟิล์มหนึ่งก่อนไอ้เหี้ยหนึ่งแอมติดพาร์ตี้
ไม่เป็นไร แต่จริงๆผมอยากเล่นเปิด map ว่ะเล่นเปิด map ดีกว่าเปิด map น่าจะเก่งกว่า
ใช่เปิดแมปแผ่นนี้มันโกงมาก
แล้วก็ สโลแล้วเกี่ยว
เล่นเปิด map ดีกว่า
เดินไปแล้วแต่ว่ามันเดินแค่ตามเนี่ย
ลอง เอนโซเปิด map น่าจะเฟี้ยวกว่าน่าจะเฟี้ยววิ่งไววิ่งไวน่าต้องแบบไปพวกนั้น
เดี๋ยวนี้โลมกูเล่นเปิดแมปตัวตายแล้วเหี้ย
โอ้โห เหี้ย
ตายไปเลยครับจังหวะนี้เลนกลาง
แต่ทำเองตัวมันหนักดิ
ไงไรสัตว์ปีบอกแล้วมันแค่ปกติอะ
ไงโหเอนโซโลบอกแล้วไม่ได้ combo เตลเซียนเลย
เออไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้หมามันต้อง 51ให้โดนก่อนไม่งั้นมันแค้นยากไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เออแม้มันต้องมึงต้องมาเป็นตัวดักทุ่มมึงก็เตะเที่ยวหนึ่ง มึงจะเตะตีลอยนะ วางในป้อมมึงจะไม่มีใครกล้าเดินเข้ามา
เดี๋ยวกูรอตัวหลุดมาแล้วกันนี่ตัวหลุด
เนี่ยมันนี่มึงติดแล้ว
ดี เฮ้ยมีตัวกูเปิดแมปให้เพื่อน
เรียบร้อยยังแน่นอน
สวยกูต่อได้นะ
ไอ้
แทนที่
ได้เนาะ
ผมทำ
จังหวะนี้แทนที่โอ้โหโลมบอกเลยว่ามีแข่งใช้ด้วย ของโคตรดี แทนที่
ไม่ตายไม่ตายไม่มีตายน้องพี่ก็บอกแล้ว
แต่เซนเอ้ยอาญามีพาสซีฟปะไม่ชัวร์
โอเค
ใช่ครับได้กลางได้กลาง
หลงมังกรเนี่ย
กูอยากได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเพื่อนมาเดินเองให้กูไปกินเนี่ยกูตายฟรีเลย
<laughs> เหี้ยอนาถจังวะ
ไอ้ยี่ไม่หยุดไม่ได้ด้วยนะไอ้สัตว์เดินเองหวย
เฮ้ยปลาอยากได้บัวป่า
ไอ้แยกไอ้ป้าเจนซี่แยกหมาเยี่ยอะไร
ไอ้ปลา
ไอ้แพทเลย อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอาป่ะ
นี่ไงกูบอกแล้วบริ
เกี่ยวโดน
น้องไม่ใช่พอเลยที่กูจะตาย
งานมาหนึ่งที ตายเลย
เนี่ยเดินให้กูเองเหรอ
ต่อได้นะต่อได้นะมาต่อ
ไอ้เหี้ย เหี้ยเลือดกูไอ้สัตว์
กูงัดมาเพื่อน กูก็แข็ง
กูยิงให้เม็ดเพื่อน
จนนี้กูมีเปิดแมปกูสโลโอ้โหของโคตรดี พอสัตว์ที่เนี่ยกับเราเกี่ยวกับฮายามาครับจังหวะนี้โอ้ยมันฟิก พอเล่นมากกลาง
เพื่อนมันก็วางไว้
มีอะไรอ่ะ
สตาร์ทให้เพื่อนสังงี้สโลให้งัดกลับมาหนึ่งทีกูจะตายวะ
มันก็เลยเหี้ย
เหี้ย
เชี่ยตัวมันอึดอ่ะมีอาญาเออสวยสวย เฮ้ยอาญามีมา10สวย
ตายโอ๊ยเหี้ยเที่ยว
เรียบร้อย
เออไม่เป็นไรได้อยู่กูเมินอาญาจะไปเกี่ยวตัวหลังอ่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนทำไรอ่ะ
โอ้
ทำไรอ่ะเฮ้ยจะถ่ายมาเปล่า จะถ่ายมาเปล่าอ่ะชืบอ่ะหลบถ่ายครับจังหวะนี้ ทึบงัดกลับมาครับจะงัดกลับมายังไง
เรื่องอะไร มัน damage มันขึ้นไหวนะว่าเอาตอนตี ใครอยู่วงครับ
เฮียจะงัดกลับมาเฮียแม่งไม่อยู่ในเขตงัดไอ้สัส
ต้องมีอาโกนี่เพื่อน
นี่โหดที่สุดในยกบอกแล้ว สะบัดเข้าไปโอเคได้อยู่ เกิดจะว่าเสียวแล้วกูได้ไอซีได้ไงวะ กูได้ไอซีเฉยเลย
เออ มันมีเสือขึ้นไหม
เออใช่เสือขึ้นเมื่อกี้ได้ไอซี
เพราะว่า
กูมีน้องเอลสู้กูแล้วครับเอล
ขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน
มันเกือบได้แอคแล้ว
เฮ้ยเราไม่ตีป้อมมาเฮ้ยเห็นโซ กดตีป้อมตีขีบกูงง
โอ๊ย
เออสวยต่อได้ต่อได้สโลให้สโลให้สโลให้ต่อได้ต่อได้
มันจะเผากูมันจะเผากูจุกรูเหี้ย
เกี่ยวหายาดักแบบดิจิตอลโอ้แม่งฟิก
ปอติ้งกูยังไม่มาอีกเนี่ย
เฮ้ยตัวฟรีตัวฟรี
เอา
ฟรีเลยฟรีเลยอย่างเงี้ยตัวฟรี
อันเจี๊ยบอันเจี๊ยบ
มาไปเฮ้ย
เฮ้ยใครกดวะ
ไอ้หลง
เออไอ้เชี่ยหลงเลย
มันจะมีเวลากดจริงๆเหรอวะ
ไอ้ลูก
ไปแล้ว
โอ้
สวย
ไปแล้ว
สามทางคือไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเยี่ยเลยเนี่ย เฮ้ยฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาฟอร์เรนเกิดฟอร์เรนเกิดฟอร์เรนเกิด
ไม่ได้เล่นเลยเหี้ย ก็ได้ ไม่ได้เล่นเลย
มันจะต้องชิงมามันจะต้องชิงมาคนไทยไม่ต้องชิงมา
เอาไปก่อนเม็ดนึง
ไม่ชิงกูก็งัดออกมาให้ มา
เลยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูได้เลยอ่ะ
มึงก็โดนลงมาแล้วนะเรียบร้อย
เหี้ยแล้วคือใครเอาไปมาเหี้ยข้าแค่แข่งโดน
เรียบร้อย เอนโซพาพิก
โอ้ย
เอนโซพาพิกกูบอกแล้ว
เอามันมีอาญามาได้ไงวะไอ้เหี้ย
กวนตีนขมับแม่ง
เกิดการผิดพลาดทางเท็กซ์กันอีกนิดหนึ่งเพื่อนๆ
มันแพ้อยู่แล้วอยู่แม่งไกลเกินเหี้ยอยู่อันที่มันใกล้เหรอเหี้ย
กูเยี่ยอยู่
บอกไอ้แช่ดักโอ้จะงัดมาไง
แค่ละแต่มันแค่โดนงัด
ไม่เมื่อกี้กูแช่โดนเหี้ย
คาแช่แหมน มึงไปงัดมันคาแช่เหี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยนะ
กูจะโลให้อยู่กูจะโลให้อยู่เนี่ยจะโลให้อยู่
เนี่ย
เออ
อันที่มันแรงไอ้เหี้ยอันที่มันเบิ้ลก็
กูจะโลนี่อยู่ไอ้เหี้ยมีไอ้อะไรวะเปิ้ลแม่มันล้างสถานะไม่ได้
มันไหวกว่าช้าปกติ
คือฮิตมันไวกว่าแค่นั้นแหละ
เออที่มันไหวกว่า
เออฮีทมันไวกว่า damage มันเท่าเดิมนะเหี้ย
เปิดแมปให้อยู่โอเคสวย
กูโดนกูตายตายแล้ว
ตายน้องน้องไว้ใจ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 
เอ้า กูกำลังจะพุ่งไปเลยอะกำลังฟิกเลย
นานี้
สู้ๆไอ้มาร์คไม่เคยทำให้ผิดหวัง
จริงครับ
จริงจริงจริงเอ้าไอ้เหี้ยแล้วทำไมกลับไปที่เดิมวะ ได้ได้ได้ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่าฮะ อ่า ดูอะไรมึงจะตายแล้วนะเฮ้ย
ดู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 
เออมันเอากูมันเอากู
นี่ เอาใหม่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 ดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เพื่อ
เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้มันกลับไปที่เดิมวะ มันต้องประมาณไหนวะนี่นี่ นี่นี่นี่
<laughs> อันติก็เป็นจะบอกให้ เฮ้ยรอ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 
เป็นที่อะไรอะ
รอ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 
โอ้ยเฮียสภาพรอ
ไม่ไอ้เหี้ยมันยิงพวกมันเดินมา
บับ
เออ
ต่อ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 
กูมีธนูกูมีธนู
จังหวะนี้เกี่ยวโดนยูเอครับเพื่อนๆและกูฟิก
กูยิง
นี่
เฮ้ยเรามาทำเหี้ยอะไรอะ
เกี่ยวต่อเกี่ยวต่อไม่เมื่อกี้จะฟิกเข้าไปแล้วมันอันนี้ไอยูเอมันดีดอีกทางไงกูจะไม่โดนดีด
กูเป็นไก่กูเป็นไก่
กูเกือบตาย
ไม่จริงๆจริงๆเมื่อกี้ถ้ากูฟิกอะถ้ากูไม่ฟิกอะกูโดนยูเอดีดออก
โดน มันเอากูสุด
เรียบร้อยไปแล้ว
มาดิ
ดึงมาดึงมาดึงมา
มาดิ ป้อมอะ มาดิ
ไม่ถึง
งัดกลับมาแล้ว ทำไมวะ
ไปเยี่ยม
ไอ้เหี้ยนี่มันเอลสูเดียวดาย โว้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 โอ้โอ้กูไม่ได้ขยับเลย
นี่มันแรงจังวะ
เฮ้ยยิงของก่อนยิงของก่อนเฮ้ยยิงของก่อน
ปากทำเหี้ยอะไรล่ะ หมามาปักข้างหน้าหน่อย
เวลาเป็นเงินเป็นทองไอ้เหี้ยรีบตี
หวานเจี๊ยบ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 
ไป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 
น้องน้องนะ
เฮ้ย เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ยมันจะสวนเว้ยมันจะสวนเว้ย เท้าสวน
เฮ้ยแล้วมันแปะโดนไอ้เหี้ยมันแปะโดนกูสโลให้กูสโลให้
ยิงยิงมันมี
อุ้ยอุ้ย
กูตาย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  กูงัดกลับมาครับจังหวะนี้ไม่ต้องไปไหนอ่ะมึงตายมึงตายมึงไม่ต้องไปไหนช็อตนี้มึงไม่ต้องไปไหนแล้วกูฟิกเข้ามาครับจังหวะนี้โอเคยูเอฟิกเหมือนกันซื้อฟิกซื้อฟิก
ไอ้เหี้ยเสียสองแรกสองเว้ยคุ้มอยู่
ได้สามเว้ย
สามอะไรนะชนะแล้ว
เฮ้ยจังหวะนี้พุ่งเข้าไปครับจังหวะนี้ยังไง
อุ้ย แม่งพิกเกอร์กับอันตี้ไอ้เหี้ย
ตัว เหี้ยนี่มันเมดเมตาตลอดการ
อุ้ย
บับ
อุ้ย
อะไรวะน่ะเอ้ย
ไอ้ตายแล้ว
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเกือบสยองกึ๋ม
จะไม่ได้หรอก
สยองเกิม
ความคิดใหญ่อยู่
ทำให้มันสยองกึ๋มไปแล้วจู้
ไม่จบสักที
สยองเกิม
ลอยนวลลอยนวลลอยนวลหนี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 ลอยนวลเฮ้ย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 ใครมาทำอะไรเฮ้ยมันแปะมันแปะมันแปะโดน
เนี่ยจับ ไอ้เหี้ย ว่าไม่ใช่ละ
ไปเขย่าขวัญ
เยี่ยมันจะเอาสุด
เขย่าขวัญ
ไม่ถึงไอ้เหี้ยตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่โดน ลองฟอเรนแตกรอบนึงมันน่าจะใกล้มีละเออโดนสวย กูเกี่ยวไปจังหวะนี้แล้วกูงัดกลับมาโอเคสวยต่อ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 กูโดนกูโดนงัดกลับมาโอ้โห
โอ้
โอ้โห
จบก่อน
บ้านแตก
ซูเปอร์กีตีบ้าน
เหี้ยขีตี
ไอ้เอ
ไม่ได้คอมโบเล้ยไอ้ฟิล์มก็ไอ้นายกูว่ามึงไปเล่นอาลีจะดีแล้วไอ้
ย
เหี้ยทำเพื่อนตายด้วยไอ้สัตว์
งัดมาทำ
เหี้ยเราได้เอ็มได้ยังไงกูงงใจกับมัน
คอมโบก็
เออคอมโบก็เหี้ย
เยี่ยหลงก็ที่เราเบียวเรียวมาแล้วเยี่ยหลงได้จะกินมาเล่น
กูไม่ได้ตั้งใจเอามาคอมโบหรอกกูตั้งใจเอามาเกรียน
ไอ้สัตว์สภาพรีเฟกต้องยังไหวไอ้เหี้ยลอยขึ้นมากลางอากาศแล้วก็แช่ตอนลงพื้นอย่างเงี้ย
แก๊ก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 ตาต่อไปแก๊กมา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 แก๊กแก๊กเอาดีๆแล้วดีๆแล้ว
ไอ้เหี้ยแบบกูต้องรอจังหวะ